เอ๊ะเสียง พิณ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับ มื้อนี้ มากินข้าวแลงกันครับ ได้ตำบักหุ่งครับ
อ่า
ตำของก็แล้วของหัน
ตำแล้วใหม่ๆเลยกับหยังมื้อนี้
กับ ต้มหอยครับมื้อนี้
ต้มบักหอยบักหอยหยังเขาเอิ้นอ้าย
เป็น เป็นหอยเชอรี่ เชอรี่สีทองพุ่นดิ
อืม
พุ่นน่ะ เลี้ยงไอ้ไฮพุ่นน่ะ
อืม
กินข้าวแลงกันครับ กับ
แนะนำพี่น้องเนี่ย
จาทีมนี่แหละ
เออกับเจ้าเดี๋ยวอีหยัง
กับ Jo Joe Channel คือเขาครับ มาครับบานี้
ข้าวแลงนำกันพี่น้องครับข้าวเหนียวคือเก่าฮ้อนๆหนึ่งห่อก็แล้วครับพี่น้อง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆหนึ่งของก็แล้วครับ
เอา ถ้าแซ่บนำกันพี่น้องครับว่าได้กินโดนแล้วตำบักหุ่งต้มบักหอยนะครับ เป็นสไตล์อีสานบ้านเฮาเนาะหัวหน้าเนาะ
อาหารบ้านๆเฮาเนี่ยครับ
อ่ะ ล่ำเลยคำแรกสดซิมมันกันนะซิมมันกันนะไผตำ
กินง่ายๆครับ ซิมก่อน
ไผตำ
อืมนัวเลยปะตำเองครับมัน
ตำเองบ่แซ่บจักสิวางได้ล่ะเว้ย
โอ้ย บ่แซ่บกับสาดทีมเท่าแล้ว
<laughs> เอา คำใหญ่ๆ
อืม
โอ้เห็นแล้วก็น้ำลายไหล <laughs>
ใส่ปูดองพร้อมนี่นี่
แม่นบ่ เห็นแล้วก็น้ำลายไหล
ปูอะ
กินไหมฮะ
หาเก็บน้ำเลาะนี่ละมาดอง
ใส่ก่อนเลยนะครับคำใหญ่ๆพี่น้องคำเขาห้อง อืม
อืมบักหุ่งก็กรอบขนาด
<laughs> เฮ็ดอุ้ยดิ อุ้ยแซ่บ
เผ็ดบ่บ่เผ็ดดอก
อืมอุ้ย
พอดี เห็นบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะ
แซ่บ อืม
ซ้ำตำให้เด็กน้อยแล้วเนาะ
อืม อืม จิ้มจิ้ม ขอได้บ่ตัวใหญ่นี่บ่บ่เจ้า
เอาเอาเลยเอาเลย
อายกินเลยอายกินเลย
เอาบ่มักไงมักเอาไม่จิ้มไปใส่วะ
โอ้อีหยังมันนี่
ไข่มัน
แม่นบ่
แมนแมน
บ่หอยหยังก่อเขาเอิ้น
หอยเชอรี่กินได้ไข่มัน
กินได้อยู่บ่เอาตาเอาหยังออกไปเนี่ย
บ่แล้วเนาะมันออกของก็ออกจากหน่วยกินได้อยู่แต่ว่าสิเมาแน่จักหน่อย
โอ้ยบ่กล้ากินเลยเว้ยเฮ็ดไปทั่วเว้ย
นั่นล่ะตามันเออ
ว่าน่ะ
บีบออก
บีบตาออกกันเด้อพี่น้องใครจะกินหอยเชอรี่ ไม่ไปกินเด้อ
กินบ่ได้ตามันสิเมากินได้อยู่เมา
นี่รวดไม่เคยกิน
นี่ครับ
ใช้ตามันออกไป
หัวใหญ่ๆบ่
ออกเองเด้อแต่มักเด้อ โอ้บ่ได้กินโดนแล้วแซ่บแต่บ่คงเนาะ อือหือ ตำแซ่บตัวล่ะ
โอ้ย
มันจะเอาเมียไว้ไว้ตัวนี่ เห็นปะ
บักหอยนี่ก็เก็บอยู่เลาะนี่เด้นี่
บอกให้เฮาเองปะ
หอยธรรมชาติครับ เก็บอยู่สระข้างหลังนี่ อืม
อากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะ
หวาน กรึบๆดีขนาด
ฟินฟิน กินแล้วฟิน ทำยังไง ทำเขาซดเข้าไป
อืม
อืม ครับครับ
น้ำเนื้อเขาไหม จากปั่นนะ
โอ้แซ่บขนาด
เขาฮ้อนๆเนาะใส่กัน
แต่มันคงแซ่บเลยว่ะ
โอ้ย อืม
พี่น้องผู้ใดเข้ามาชมจาโจแล้วก็ติดตามช่องจาทีม Channel ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องกล้วยงาม ใครมากล้วยงามเขาไปเบิ่งนะครับเด้อ
ข้าวเบิ่งกล้วย
อืม โอ้ ติดลมในบาดเนี่ย หอยหวานเลยว่ะ
โอ้ย เนาะ ลวกใหม่ๆตัวใหญ่ๆ
อืม
นะครับ ไข่ออกก่อนไข่สุโตนี่
อืม พี่น้องให้พากินหยังคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อคลิปหน้าคลิปใหม่สิพา ไปหากินหาอยู่หากินคือเก่า จาโจเลี้ยงหนูนา เดี๋ยวสิพาปิ้งหนูนากินมื้อหน้าพี่น้อง
ลองเลี้ยงมึงซื้อครับ
เนาะปิ้งหนูนากินเนาะ แค่นั้นเนาะนั่นน่ะ เนื้อสัตว์ออกได้บาดเนี่ย
นี่ว่าว่าเผ็ดด้วยนี่ ขึ้นที่หลัง
อืม
<laughs> เนื้อออก
นวดเลย โอ้ ใส่ปูดองนะ
อืม ดองมันต้องจำ
สำหรับจ่าทีมบ่ต้องเว้าหลายยัด
จำปูดอง
อื้อหือ เข้ม
ปูเข้มเนาะ รวมซื้อมัน ถ้าบ่เข้มมันสิเน่าเด้นี่
อืม
ปูดองนี่มันต้องให้มันเข้มไว้จักหน่อย อืม
เก่าพี่น้อง
เป็นไง
จ่าทีม
ลุย
มาต้องเว้าหลายยายห่าง คุย คุยเข้าไป ตำหน่อยโพดด้วยเนี่ย งัด
ซ้ำนี่ละตำหลายมันบ่แซ่บเนาะ
เห็นปะ
อืม
แย่งกันกินหน่อย
ต้องญาติกันกิน มันแซ่บตัว
โอ้ ขี้หูขี้ตาไหลเลยบาดเลย
นี่ น้ำจิ้ม ปลาแดก
บ่ตาออกอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยออกแล้ว
ออกตอนไหนวะ เห็นแต่จิ้ม
นี่เลย นี่
เกิดดีเนาะ
หวานเนาะ
อืม มื้อหน้ากินหยังเฮา หาแต่แนวกินดิ
คิดหาแต่แนวกิน
อืม เฮ็ดหยังแซ่บ
ตกแรงมากที
แนวแซ่บสู่พี่น้องกินขาดบ่ได้คือเอาตำบักหุ่งเนี่ยขาดบ่ได้ อีสานบ้านเฮา อืม
เอาหมดไปเขา
ว้าวเยอะเยอะ
โอ้ตุยเอาตุยเอาเนาะ
อืม
อืม
ครับเนาะ โอ้มันหลายตัวเลยเนี่ย มันหนาเลย เฮาย่างไก่กินเป็นหยังล่ะฮ้องกากๆอยู่นี่
ไก่นี่ติ
<laughs> ไก่ประธาน ท่านประธานอุเทน ย่างไก่ท่านประธานอุเทนกินได้เป็นหยังเฮา
ย่างก็จะสีกซอยกันแล้ว
<coughs> หยาบอ่ะ
ไก่เหนียวเนาะ ไก่พันไข่
สำหรับจ่าทีม ไม่ต้องพูดเยอะ ยัด
โอ้เที่ยงอีหลีวะอีไส้แหม
อืม
เขียนศอกเลยสิใส่ข้าง อืม
แล้วหอยหวานดีดีว่ะ
ก้อยใส่หมดแดงกับคักคือกันนี่นี่
เนี่ย
หอยนี่
อืม
มดแดงกำลังหลายเนาะช่วงนี้
มันแดงกำลังตรง ขึ้น
โอ้แซ่บขนาดเนาะมื้อนี้
อืม
แม่นเฮาหิวข้าววะ
ครับเดือดแล้ว
ทั้งหิวเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ไปใส่ต้มไก่ประธานอุเทนไปแล้ว ประธานต้มไก่ไว้
แม่นเหลือแต่อั่น หม้อบ่ ต้มไก่
พี่น้องนี่กำลังรับชมนะครับเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้จ่าโจ้เพิ่นเด้อครับเด้อช่อง Jo Joe Channel
ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์หน่อยเด้อครับเป็นกำลังใจให้
ช่องใหม่
อืมแล้วจะให้กินน้ำหนอก
<laughs> อืม อืม เอาอีกบ่เขา
อืมพอละ บักหอยนี่มันหวาน
เป็นบ่ง ยัดยัดยัด โอ้ เลิก โอ้ <laughs> ปากโป
เอาปลาคือแดงๆ
<laughs> ปากโปพี่น้อง
บ่โปย้อนดอก
แน่นมาเมื่อนี้
พออยู่ พอดี
อืม
ตำหลายก็สิบ่แซ่บเนาะ
อืม
ตำส่ำนี่ล่ะ
พอดีกิน
พอดีกิน อิ่มหลายก็อยู่ยาก
เอามาแล้วพี่น้อง ปากโป
เป็นจั่งใดเหงื่อคือสัตว์เถอะ
<laughs> เผ็ดเลย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ลาลาพี่น้อง
ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็
อย่าลืม
อย่าลืมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจ ให้ช่องของกำลังเฮ็ดเอ้ยกำลังเฮ็ดครับ
พึ่งสั่งพึ่ง
เพิ่งสร้าง
พึ่งไม้สองไม้
ช่องใหม่อยู่
นะครับ ผู้ใดมาคุ้ยงามง่วงงามก็อย่าลืมติดตามช่องจ่าทีมน้ำเด้อครับเด้อ
ก็
<laughs> ให้มักกินน่ากินแซ่บๆกับจ่าโจเนี่ยนะครับ <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้ก็
ครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ